แจ้งข่าววันนี้เงินเข้าแล้วกดเงินสดออกมาได้เลยค่ะสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุเด็กรวมถึงผู้พิการรับเงินเร็วขึ้นในเดือนพฤษภาคม สวัสดีค่ะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพ ซึ่งสำหรับเดือนพฤษภาคม สาม กลุ่มนี้ได้รับเร็วขึ้น ซึ่งเงินตรงนี้จริงๆแล้วเราได้รับกันอยู่ทุกเดือนนะคะโดยเงินจะโอนเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของแต่ละเดือน แต่เนื่องจากว่าเดือนนี้วันที่ สิบ ตรงกับวันเสาร์นะคะ โดยปกติก็จะต้องได้รับเงินกันในวันที่ เก้า และเนื่องจากว่าในวันที่ เก้า นี้ก็ตรงกับวันหยุดราชการอีกนะคะ ก็เลยทำให้เราได้รับเงินเร็วขึ้นก็คือวันพฤหัสที่ แปด พฤษภาคม หรือคือวันนี้นั่นเอง ก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้กันได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับจำนวนเงินที่ได้รับนั้นยังคงเหมือนเดิมทุกประการ กลุ่มผู้สูงอายุก็ยังได้รับกันเป็นแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ส่วนเด็กนะคะก็ได้รับเงินอุดหนุนอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็เงินผู้พิการนะคะก็ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่สำหรับใครที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนั่นเองค่ะและอีกเรื่องนึงที่จะนำมาแจ้งนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลเฟสสาม บางคนอาจจะตัดใจไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็แล้วแต่ละ บางคนบอกว่าไม่สนใจแล้ว แต่ทางท่านนายกนะคะ บอกว่า ไม่ต้องกังวลเนื่องจากว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม ถึงแม้จะยังไม่ชงเข้าครม.แต่ยังไม่ยกเลิกอย่างแน่นอน นั่นก็คือทางนายกรัฐมนตรีมีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสามนะคะ ครม.ยังไม่พิจารณา ย้ำต้องรับฟังความเห็นอย่างถี่ถ้วนจากทุกหน่วยงาน แล้วก็ดูสถานการณ์เศรษฐกิจโลกก่อน โดยเผยว่ารัฐบาลมีความตั้งใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจและยังไม่ล้มเลิกโครงการนั่นเองค่ะ นั่นก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีการพิจารณาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สาม โดยเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีว่าในขณะนี้ที่ประชุมครม.นะคะ ยังไม่ได้มีการพิจารณาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สามเพื่อที่จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นเนื่องจากเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะดังนั้นทางสภาพัฒน์ ดังนั้นทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยต่างส่งความคิดเห็นเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลก็พร้อมรับฟังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตามความตั้งใจของรัฐบาลในโครงการ Digital Wallet เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาก็เลยต้องมาดูก่อนนะคะ ว่าปัจจัยที่แทรกเข้ามา ซึ่งจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้รู้ทุกหน่วยงานและขอย้ำว่า ยังไม่มีมติที่จะยกเลิกนะคะ แต่ว่าขณะนี้อยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็น ซึ่งก็ต้องรับฟังความคิดเห็นให้ครบก่อนว่าความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเงินก้อนนี้จะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจากที่ฟังท่านนายกพูดก็หมายความว่าเงินตรงนี้เนี่ยณเวลานี้ยังไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดหวังนะคะ ในวันหนึ่งก็อาจจะได้ก็ได้ แต่ว่าได้หรือไม่ได้นี่อันนี้ก็พิจารณากันเอาเองนะคะ ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ